อยากถามเรื่องรถนะครับ
รถ
เรื่องรถประมูลนะครับยังไงล่ะครับ
เป็นของโกครับเป็นของโก
โฉมันประมูลไม่ใช่เหรอมันเป็นของโกได้ไงอะอืม
แล้วทำไมโฉไม่คุยกับเราเอาแค่นี้เลยแค่นี้มันก็ตัดสินใจได้แล้วว่าเขาเลือกฝ่ายไหน
อืม โฉก็ประมูลไปพี่ก็ไม่ตัดเพราะโฉจะเอาคันหนึ่ง
เท่ากับว่าเราก็เสียผลประโยชน์ตรงที่ว่าเราก็ไม่ได้ตัดเขาสุด
ก็ใช่ไงเราก็ไม่รู้ไง
เพราะไม่งั้นเราก็ได้เพราะว่าเราเห็นเป็นโฉถูกไหมที่ถ้ามุมวันนั้น
เออ ใช่คุยไปมันก็เสียความรู้สึกเหมือนเดิมไม่ต้องคุยดีกว่า
นี้มัน เพราะว่าผมก็เข้าใจนะถ้าเรื่องความสัมพันธ์มันก็มีพี่โก ที่เป็นลูกแค่นั้นเองหรือเปล่าวะผมไม่รู้ว่ะ
อืมแต่ สุดท้าย เอาง่ายๆถ้าเขาจะประมูลหรืออะไรให้สุดท้ายเขาก็ต้องถ้าเขาไม่ได้มองข้ามหรอกก็ใช่ไงไม่ได้คุย
เขาได้คุยกับเราปะ เขาไม่ได้คุยใช่ไหม
ไม่ได้คุยเรื่องนั้นเลย เขาคุยว่าเขาจะเอาแค่นั้นเอง
แล้วตอนพี่บิดไอ้คันเขาเรียกประมูลอะมีใครสู้บ้าง อ่ะถ้าให้เดาอ่ะเออใช่ถ้าไอ้คันที่เราได้มีเท่าที่คิดว่าจะเป็นก็มีอะไร
300M นะ
SMD
SMD
แล้วแก๊งอื่นมีปะ
เปิดมา 250แล้วพี่ก็เปิดไป300ไม่มีเลย
ไม่มีใครสู้นอกจาก
อืม
SMD กับเรา
ใช่ก็ไม่หมายถึงว่าถ้ารถสามอ่ะด้วยรถไอ้รถประมูลส่วนตัวพี่มันเปิดมา250พี่ก็ใส่ไป300สองคนแค่นั้นเองจบ พี่ก็ได้มาที่300ไอ้กบมันอยู่ไหนวะ
ลูกกบอยู่ไหนลูกกบเอารถส่องให้หน่อยดิ
ไอ้กบลองเอารถมาให้พี่ขับหน่อย
ไปคันนี้ก็ได้พี่เกตไอ้น้องจะได้ไปด้วย
เออไอ้กบขับไปก่อนก็ได้เดี๋ยวพี่ลองคันนี้ก่อน
งั้นผมอยากไปคุยอะไรรักนะงั้น
ตอนแรกก็ลองถามเลยแต่ตอนแรกคันที่สองอ่ะพี่ก็เปิดไปเหมือนกันนะเพราะพี่ก็คิดว่าแบบ เมะมันก็บอกกับพี่ว่ามันอ่ะอยากได้แท็ก เออแต่มันไม่ใช่แท็กไงพี่ก็เลยใส่ไป200กว่าพี่ก็เลยอ่ะไม่เป็นไรก็เลยให้มันคนละคัน คิดว่ามันเอา
ได้รักพี่ว่ามีคนอยู่ป่ะเวลานี้มีอยู่แล้วแหละพี่โบ๊ทอะไรมันอยู่ตลอด 2
มีก็เห็นอยู่เห็นไอ้นี่มีอยู่อ่ะ เมื่อกี้ก็ยังเล่นอยู่
ผมโทรหาโฉแล้วโฉไม่อยู่อะ ผมไม่อยากตัดสินใจอะไรไปเองไงก็เลยแบบอยากถามอะเพราะว่า ถ้าบอกว่าไอ้โฉมันประมูลแต่ว่ารถอยู่กับอะไรรักก็ถามเลย ถ้าเกิดเขาไม่ได้อยากมีปัญหาอะไรเขาก็คงคุยดีๆเราก็แค่อยากรู้ถูกปะล่ะ
ใช่
ผมไม่ได้อยากมีปัญหาอะไรแล้วก็แค่อยากรู้ไว้ว่าแบบเออมันเป็นไง
เรื่องโทรดูเบอร์โบทดิพี่มีเบอร์อยู่
ไม่น่าอยู่วะ พี่โทรหาแกก็ได้นะเดี๋ยวขับไปหาเขาก็ได้ แต่ถ้ามันบอกว่ามันขายให้ RR อะไรเงี้ย
ก็ลองดูว่ามันยังไง
ผมไม่ พอใจมากๆเลยนะผมพูดตรงๆเลย
อืม
มัน
พี่ก็ไม่พอใจพี่
มันเหมือนแบบมันเหมือนกับว่าบอกถ้ามันบอกเออเนี่ยผมโอเคถ้าเกิด ในทางใดทางหนึ่งแล้วเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาไม่เลือกเราแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยผม
ครับ
อืม
เข้าใจเคารพการตัดสินใจแต่ว่า
ฮัลโหลครับโบ๊ทอยู่ไหมอ่ะ
โค้ชน่าจะอยู่ครับพี่
หรอพี่โทรไปโบ๊ทไม่รับเลยโจ
น่าจะเล่นเติมพันอยู่หรือเปล่าพี่
หรอให้พี่มีธุระคุยกับโบ๊ทอะให้โบ๊ทโทรมาหาพี่หน่อยได้ไหมเบอร์44ครับ
ได้ครับได้ครับ
ได้ครับครับ เหมือนกับเห็นเขาบอกน่าจะเล่นเดิมพันอยู่ลองไปดูแถวๆนั่นก็ได้นะ
เรื่องเดิมพันก็เนี่ย
ถ้ามันขายให้จริง พี่อยากรู้ทำไมมันถึงไม่คุยกับเราหรือว่าเขาแบบ
เขาโกรธอะไรคนอะไรตอนออกไปป่าวะ
พี่ก็คุยมันก็ไม่ได้โกรธพี่ก็คุยอะนะ
แต่เอาจริงๆอ่ะมันก็เพื่อนผมไงเอาจริงๆแล้วสมมติถ้าเกิดมัน ไม่ชอบไม่พอใจใครหรือว่าอะไรมันก็
เบอร์ใคร
คือถ้าเกิดมันมองว่าผมเป็นเพื่อนหรืออะไรมันก็ควรที่จะคุยกับผมไง
อืมฮัลโหล
อย่างน้อยอะนะ
ฮัลโหล
ได้ได้ครับพี่
เออ
อ๋อโบ๊ทเหรอครับเปลี่ยนเบอร์ใหม่เหรอ
เกต เอ้ยเบอร์สวยไหมครับพี่
ครับอยู่ไหนอ่ะโบ๊ท
กูวอร์โซนครับพี่เกต
ได้ได้พี่กำลังไปหาใกล้ถึงแล้วอ่าพี่มีธุระคุยด้วยอ่ะออกมาหาพี่แป๊บนึงได้ไหมครับ
ข้างนอกเหรอพี่
ใช่ใช่ครับ
ได้ครับพี่ได้ได้
ครับครับ
พี่คิมมาแหละ
อืมคิม
พี่คิมมาเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับพี่เกต
ครับแต่ตั้มคุยด้วย
ไอ พี่โบสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับตั้ม
ผมอยากคุยเอ้ยผมอยากถามเรื่องรถนะครับ
รถ
เรื่องรถประมูลนะครับส่วนตัว
อ๋อรถมาครับ
คือว่า มันเป็นของพี่หรือว่ายังไงล่ะครับ
เป็นของโกครับเป็นของโก
เป็นของโก
ใช่
เอา ของโก
หมายถึงว่าพี่โกซื้อเองเลยหรือว่า
โฉมันประมูลไม่ใช่เหรอมันเป็นของโกได้ไงอะ
ใช่โกฝากประมูลพี่มันไม่อยู่ คือตอนแรกมันจะฝากผมประมูลแต่ว่า ผมไม่อยากได้ไม่เขาเรียกว่าไงพี่ไม่ได้อยากประมูลขนาดนั้นนะ แค่แบบเข้าไปเผื่อเอารถแก๊งมากกว่าเงินที่ผมอะพี่แต่เงินที่โกอะไม่ได้อยู่ที่ผม
เออเอาถามแบบตรงๆเลยนะพี่
อืม
ไอไอเงินพี่โกเนี่ยไอรถคันนั้นนะคือหมายถึงว่า เงินพี่โกเต็มร้อยไหมครับ
ไม่เต็มไม่เต็ม
ครึ่งครึ่งหรือว่า
ใช่เงินโกมีครึ่งเดียว ประมาณ เกือบสอง
เงินพี่โกนี่คือส่วนตัวเขาเลยใช่ไหมครับ
ใช่เงินส่วนตัวโกเลย
โอเคพี่งั้นถามแค่นี้แหละครับขอบคุณครับ
ครับ
โอเคครับครับบอส
ครับพี่เกตครับพี่
ครับครับครับ
สวัสดีครับพี่
ขอบคุณครับพี่ เคลียร์นะงั้นอะ
อืม
ทุกมือ
นะ
คนในแก๊งไม่ให้คนในแก๊งประมูล
เออไม่มันพูด
ให้โฉประมูลเพื่ออะไร
ใช่มันเพื่ออะไร
คำถามเดียวเลย
มัน ไม่รู้มันแปลกๆเว้ยถ้าสมมติ
เดี๋ยวพี่มันได้คำตอบแล้วจริงๆ
เออ
ได้คำตอบแล้วได้คำตอบแล้ว ถูกปะล่ะ
อืม
มันจะ <laughs> มันมีเงินส่วนตัวถ้าเกิดคืออย่างเงี้ยถ้าโฉให้กู้เลยอะไรคือต้องประมูลผ่านอันเนี้ยเหรอหรือมัน
ถามหน่อยแล้วถ้าคุยกัน
คือมันมีเหตุผลง่ายๆเลยว่าถ้าเกิด คนถือเป็นของใครอ่ะแล้วทำไมต้องให้โฉประมูลแค่นั้นเลยแล้วทำไมโฉไม่คุยกับเราเอาแค่นี้เลยแค่นี้มันก็ตัดสินใจได้แล้วว่าเขาเลือกฝ่ายไหน
อืม อืม เพราะที่พี่คุยไอโฉบอกพี่จะเอาคันนึงถ้าพี่เอาคันนึงพี่ประมูลใช่ไหมแต่โฉจะเอาคันนึงโฉก็ประมูลไปพี่ก็ไม่ตัดเพราะโฉจะเอาคันนึงสรุปมันไม่เอาพอมันไม่เอากลายเป็นพี่เออโยนแล้ว
อือฮึ อืม แล้วก็โยน เท่ากับว่าเราก็เสียผลประโยชน์ตรงที่ว่าเราก็ไม่ได้ตัดเขาสุด
ก็ใช่ไงเราก็ไม่รู้ไง
เพราะไม่งั้นเราก็เพราะว่าเราเห็นเป็นโฉถูกไหมที่ถ้ามุมวันนั้น
เออ ใช่ พี่ถึงบอกพี่ก็งงเหมือนกันว่าอะเบรกบอกว่าเมื่อกี้กูไปตอนเย็นไปเบลล่างเห็นปลดล็อก นี่อะไรวะ
แต่ผมก็อยากคุยกับมันนะเพราะว่าผมก็อยากรู้สาเหตุผมอาจจะแบบ ผมก็อยากรู้มุมมันเหมือนกันว่ามันจะพูดยังไง
อืม
หรือถ้ามันไม่ได้อยากคุยด้วยแล้วก็ไม่เป็นไร เวลานี้มันไม่น่าจะไม่อยู่แล้วล่ะ ไม่หรอกแต่ว่าถ้ามันหวังดีอะนะถ้าพูดเรื่องหวังดีไม่หวังดีคือ
เอา
ถ้า เขาเรียกว่าอะไรอะ ถ้ามันไม่ได้แบบ ทำไม่อยากทำให้คนอื่นคิดแบบอย่างเงี้ย คือมันจะอยู่กับใครก็ไม่ประมูลไปเองวะ
อ่าใช่
ถูกปะเออทำไมต้อง ทำเป็นเงินพี่โกอ่ะแต่ผมเข้าใจนะว่ามันเป็นแม่ลูกกันพ่อลูกไอ้โฉมเป็นพ่อไง
อืมอันนี้ก็จริงอะแหละเพราะว่าพี่
อืม ถูกปะล่ะ
มันพี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เขาจะมีอะไรของเขาจะมีดอกหรือจะมีอะไรได้เงินส่วนไหนมันก็เรื่องของเขาแต่สุดท้ายอ่ะ เขาก็ต้องบอกให้เรารู้ถึงเขาไม่บอก ถ้าเขาไม่
ไม่เป็นไรเลยผมถ้าไอโฉจะให้ยืมเงินหรืออะไรอ่ะผมไม่ได้ซีเรียสอะไรตรงนั้นเลยนะแต่คือผมแค่ไม่เข้าใจตรงที่ว่า
เออ เออ
ทำไม ทำไมประมูลเป็นแบบออกหน้าประมูลให้แค่นั้นเลยผมไม่ติดเลยมันจะให้ใครยืมหรืออะไรอ่ะมันก็เรื่องของโฉมันก็ไม่ได้เงินเราถูกไหมล่ะแต่ว่า
อืม มันอีกอย่างมันรับปากกับพี่แล้วว่ามันจะเอาพี่ก็เลยไม่ได้ไปยุ่งคันนั้นด้วย
ประเด็นคือไรลักษณ์มัน เป็นแก๊งที่แบบว่าจะขึ้นมาจะไม่มีกับเราอยู่แล้วไงซึ่งมันก็คือเรื่องของผลประโยชน์
อืม ผลประโยชน์ของเราอ่ะใช่
เออแล้วทีเนี้ยแบบอยู่ๆประมูลปุ๊บ สับไปสับมาว่าเนี่ยมันไม่ได้ปะ
เอาจริงป่ะ กูกูขอกูคิมอ่ะก็อยากได้นะแต่พี่อ่ะจะเอา พี่
ถ้ากลับกันอาพูดตามตรงนะถ้ากลับกันวันนั้นอะ ถ้ามันไม่ใช่ไอโฉประมูลอะยังไงพี่มีเงินมากกว่านั้นถูกป่ะพี่ก็บิดสู้แบบเออเราก็บิดสู้เพื่อให้แม่งแพงที่สุดเพื่อที่จะปั่นมันถ้าพี่บอกว่า
มี
ไอ้รถคันเฮียเนี่ยมันก็ประมูลปั่นเราสู้สู้เรายังไงเราก็ต้องปั่นมันคืนและถ้าได้เราก็เอาเราไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้วถูกปะล่ะพี่เกต
ใช่แต่
เรื่องตรงเงินเราไม่ได้มีปัญหาอะไรอาวุธอะไรเราแก๊งเรามันชิวๆอยู่แล้วอะ
จริง เนี่ยมันเป็นอะไรเงี้ยกูก็งงตึบเหมือนกันแหละคุยกันอีกอย่างแม่งออกมาอีกอย่างหนึ่ง
มัน ไม่ได้เฮียแบบเนี้ย โวยเสียความรู้สึกเฮีย
จริงเหมือนกูอ่ะกูก็รู้สึกว่าเออมันก็ไม่ได้อะไรนะ
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวผมไม่คุยเลยก็ได้เฮียมันก็เห็นแล้วอ่ะไปคุยเลยมันก็ ฟังไม่รู้อะ
คุยไปมันก็เสียความรู้สึกเหมือนเดิมไม่ต้องคุยเดี๋ยวาพี่ก็ไม่ได้พี่ก็
เออก็เชื่อในสิ่งที่มันเห็นเป็นน่ะเนาะ
วันนี้ อืม มันอาจจะมีเหตุผลของมันอ่ะแต่สุดท้ายเหตุผลของมันที่มันพูดมามันก็ฟังไม่ขึ้นกับเราอยู่ดีอ่ะ เพราะ อ่ะตีไปในมุมเวที่ตั้มบอกว่าเอาเงินไปให้เขาอายืมเงินแต่ในเมื่อโบ๊ทก็อยู่ คนในแก๊งก็อยู่
ใช่ใช่นั่นแหละ
มึงก็ไอ้นี่ไปสิ
พี่โกจะสนิทกว่าฝั่งโชหรืออะไรกว่าหรอไม่ให้พี่โบ๊ทประมูลล่ะก็จบแล้วถูกปะล่ะ
อืม ได้อันนี้มา300ไอ้ยคันนั้น300คันนี้190ก็ชิว
ถือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ก็เป็นแบบที่เราอยากได้เนาะรถสี่
อืมใช่ใช้รถสี่กับรถส่วนตัวคันหนึ่งใช่
รถสี่กับส่วนตัวคันหนึ่ง
ก็อย่างที่พี่บอกถ้าสมมุติว่าเราได้รถอย่างที่พี่คุยกับตั้มว่าถ้า พี่ได้คันนี้มาไม่เกิน
อืม
200มันได้อีก
อืม
พี่เกตทำอะไรอ่ะ
คันอาจจะได้อีกคันหนึ่งแน่นอน ไม่ได้รถประมูลไอ้ยได้รถส่วนตัวเลยนะ แต่ว่ามันคุยไปแล้วไงพี่ก็จะผิดคำพูดได้ไงล่ะก็เอาแค่คันเดียว
อืม หงุดหงิดไว้อ่ะ
อืม
ไงไม่รู้ แต่ฟังพี่โบ๊ทอะเมื่อกี้ผมพูดจริงๆนะจากฟังอะเหมือนเขารู้เลยเว้ย ว่ามันจะมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้น ที่เมื่อกี้มันมีคำถามหนึ่งที่ผมยิงไปแล้วเขาพูดขึ้นมาว่าอะไรนะ เขาพูดว่าอะไรนะ
เขาบอกเขาก็อยู่แต่ขี้เกียจประมูลงี้ป่ะ
เออเออเออมันจะมีตรงนั้นด้วยแล้วมันก็จะมี คือคำพูดเขาเหมือนแบบเหมือนคิดไปแล้วอะ
อืม
ว่าจะเนี่ยคือเขาไม่ได้งงหรือเขาไม่ได้เอะใจอะไรเลยหรือแบบเหมือนเขารอตอบคำถามมาแล้วว่าแบบ
เขารู้ว่าจะต้องเกิดอะไรขึ้น
ขี้เกียจประมูลอ่าใช่ใช่คือเขารู้อยู่แล้วเว้ยผมบอกให้
อืม
การพูดอะไรแบบเนี้ย มันผ่านการไต่ตองมาแล้วผมบอกเลยเขาคุยกันมาแล้วชัวร์ สมมติผมเดินไปถามพี่เรื่องอะไรแบบเนี้ยมัน อืม
ไอ้โฉมันก็เพื่อนเอง
พิรุธคนมันนี่ไปจริง
คือพี่อะเป็นคนนอกคือแบบที่ก็รู้จักโฉมาแต่มันก็น้อยกว่าตั้มอะสุดท้ายมันก็ต้องคุยกันอะจริงไหมล่ะ อยู่ที่ว่าอยู่มันต้องอยู่ที่ว่าน้อง
ใช่ใช่ถ้าคือถ้ามันแค่บอกอะผมก็ไม่ได้อะไร มันเลือกได้อยู่แล้วอะเออผมไม่ได้ติดตรงนั้นหรอกแต่ อันนี้อยู่ๆเล่นจะเล่นอย่างนี้ก็คือจะเล่นไม่บอกเลยมันก็เออคือมันก็
มันก็เกินไปอ่ะเออ
มันไม่ทำกันอะเออจริงๆ ถ้ามันจะเป็นปล่อยกู้แล้วเรื่องของผลประโยชน์เรื่องเงินอะอันเนี้ยไม่ติดหรอกแต่เนี่ยมึงมาออกตัว เป็นคนประมูลให้อย่างเงี้ยมันไม่ใช่เว้ยจริงๆ
อืม
ถ้ามันจะเอาเงินให้เขากู้อะผมไม่โกรธมันเลยนะจริงๆถ้ามันเอาเงินให้กู้อะมัน
อ่าใช่ใช่
ชิวๆอะถูกปะล่ะพี่เกต มันก็เป็นเรื่องของเขาอะเงินก็ไม่ใช่เงินเราเราจะไปโกรธอะไรเขามันไม่ได้แต่อันเนี้ยคือมันเอาความแบบความว่าเป็นมันอะมาประมูลอะแล้วเราจะไปประมูลขัดมันทำไมอะถูกป่ะสมมติพี่เกตอะพี่บอกว่าคันนั้นมัน400ถูกป่ะ
เออ อืม
แล้วพี่เกตมีเงินมากกว่าวันนั้นพี่มีเท่าไหร่
มีอ่ะง่ายๆ
มีเกือบมี500อ่ะถูกปะ
เออใช่ก็น่ะ
ยังเหลืออ่ะยังสมมุติว่ายังเหลือ500แล้วทีเนี้ยเป็นในโฉประมูลไว้400แล้วจะไปประมูล bid มันขึ้นเพื่อก็เพราะว่าไอโฉ
อ่ะ
อ่ะเพราะเป็นไอโฉก็ไม่
ใช่
bid แต่ถ้ากลับกันเป็นไรลักษณ์หรือ SMD มันก็ประมูลให้สุดดิก็สู้สุดเพื่ออะไรเออ
กูก็สู้สุดใช่กูก็สู้สุดอยู่แล้วเพราะรถส่วนตัวกูก็ต้องเอาสุดอยู่แล้ว
ได้ ได้กูก็เอาได้ผลประโยชน์แต่ถ้าไม่ได้เงินไม่พออย่างไงกูก็ได้มาแล้วคันหนึ่งซึ่งเท่ากับว่าอ้าวก็ไม่เป็นไรกูก็ทำให้มึงเสียเงินมากที่สุดแค่นั้นเอง แต่ถ้าได้กูก็อยากได้แล้วเพราะส่วนตัวยังไงแม่งมูลค่ามันไม่ใช่400-500
อืม
ล้านอยู่แล้วอะ มันระยะยาวอะมันคุ้มอยู่แล้วอะ แค่นั้นเลย
ควย มึงพูดแล้วมันพอย้อนกลับไปได้นะ คือตั้มมึงต้องดู
ตรงนี้ประมูลสู้แม่งอะจบอะนะ
เออมึง คือมันย้อนกลับมาได้แล้วเพราะว่าถ้าตั้มเห็นตอนที่แม่งประมูลคันนี้สู้กับพี่นะ โอ้โห
อืม
คิดดูเดี๋ยวตั้งแต่80M อ่ะขึ้นทีละหนึ่งขึ้นทีละห้าขึ้นทีละ10อ่ะแล้วกี่รอบอ่ะสู้กันอ่ะมันไม่สู้กันแค่สองสามรอบอ่ะมันสู้กันแบบ
อ๋อคือมันไม่ได้อ๋อคือบิดกวนตีนเหรอ
เกือบยี่ เออแบบ
บิดหนึ่งใช่ไหม
เออบิดหนึ่งบิดสองอยู่อย่างเงี้ยคือนานอ่ะพี่ก็เลยแบบว่าไม่เป็นไร ถ้ามันเอารถส่วนตัวกับพี่นะ ก็คงแบบเจ็บหนักๆกูมีเท่าไหร่กูก็ใส่อ่ะแต่ ไม่ได้เอาไงพี่ก็ไม่คิดว่าเขาจะเอาแต่กลับกันพี่อ่ะมองว่าโฉอ่ะ มันขายด้วยตอนแรกแต่เพิ่งมารู้อีกทีเมื่อกี้นี้ว่าไม่ได้ขายกลับกลายเป็นเสือกประมูลให้อีกแม่งเจ็บหนักกว่าที่คุยกันอีก
เมื่อกี้ไง ประมูลให้ เมื่อกี้เขาพูดเองเลยนะว่า
อืม อืม
โกให้ประมูลให้ฝากพี่โกฝากประมูล
ให้เออฝากเงินประมูลให้